คุณเคยได้ยินไหม พระภิกษุรูปหนึ่งและช้างคู่ใจสิ้นลมพร้อมกันในวินาทีเดียว ทำไมถึงเกิดขึ้น เป็นเพียงเรื่องบังเอิญหรือเป็นสัญญาลึกลับที่ผูกพันมาจากอดีตชาติ คืนก่อนวันนั้นมีเสียงประหลาดดังขึ้นจากวัด บางคนบอกว่าเห็นช้างน้ำตาไหล บางคนสาบานว่าพระเอ่ยคำประโยคสุดท้าย ที่ทำให้ทั้งหมู่บ้านขนลุก เรื่องจริงที่ไม่มีใครคาดคิด ความลับที่แม้ความตายก็ยังไม่อาจพรากจากกันได้ ค่ำคืนนั้นเงียบเกินไป ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเรื่องประหลาด ในกุฏิเล็กๆพระเถระนั่งหลับตาสงบเหมือนทุกคืน แต่หัวใจของท่านกลับสั่นไหวอย่างแปลกประหลาด เหมือนจะรับรู้บางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น ในเวลาเดียวกันช้างเชือกใหญ่ของหมู่บ้านก็นิ่งเงียบผิดปกติ มันไม่ยอมกินไม่ยอมดื่ม ยืนพิงต้นไม้ด้วยสายตาที่หม่นลึก ใครที่มองก็รู้สึกสถาน ยามเช้าวันต่อมาชาวบ้านต่างแตกตื่น ข่าวลือแพร่ไปทั่วหมู่บ้าน พระกับช้างสิ้นลมพร้อมกัน เสียงร้องไห้ดังระงม บางคนถึงกับทรุดลงกับพื้น ไม่มีใครเข้าใจว่าทำไมทั้งสองถึงจากไปในเวลาเดียวกัน เพราะตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาพระรูปนี้กับช้างเชือกนี้ อยู่เคียงข้างกันเสมอ พระออกบิณฑบาตช้างก็ตามไป พระสวดมนต์กลางคืนช้างก็นอนเฝ้า เป็นสายใยที่คนทั้งหมู่บ้านรับรู้ แต่ไม่มีใครคิดว่าสายใยนั้นจะพาไปสู่ความตายพร้อมกัน และความลับเบื้องหลังลมหายใจสุดท้ายนั้น ก็เริ่มค่อยๆเปิดเผยทีละน้อย คำถามคาใจผุดขึ้นในหมู่บ้าน มันเป็นเพียงเรื่องบังเอิญหรือเป็นชะตาที่กำหนดไว้แล้ว บางคนกระซิบว่าคืนก่อนวันนั้นมีเสียงแปลกๆดังขึ้นจากวัด บางคนบอกว่าเห็นช้างน้ำตาไหล และบางคนสาบานว่าพระเองก็เอ่ยประโยคหนึ่งก่อนสิ้นลม ประโยคที่ทำให้ทุกคนขนลุก แต่ไม่มีใครกล้าเล่าต่อจนหมด เพราะความจริงนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าที่คิด ชาวบ้านหลายคนยังคงช็อก เสียงระฆังวัดดังแผ่วๆกลางอากาศเงียบงัน ทุกคนรวมตัวกันที่ศาลาวัดเพื่อฟังคำเล่าต่อจากลูกศิษย์ใกล้ชิด ลูกศิษย์รูปนั้นมือสั่นน้ำตาเอ่อเต็มขอบตา เขาเป็นคนเดียวที่ได้ยินพระเอ่ยประโยคสุดท้ายก่อนสิ้นลม ทุกสายตาจับจ้องมาที่เขา เสียงกระซิบถามดังไปทั่ว พระอาจารย์พูดว่าอะไร เขาสูดลมหายใจลึกก่อนเปล่งคำออกมาเบาๆ ถึงเวลาแล้วเขาจะมารับข้า คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศในศาลาเงียบกริบ ไม่มีใครเข้าใจว่าเขาคือใคร บางคนเริ่มขนลุก บางคนหันมองหน้ากันด้วยความสงสัย ทันใดนั้นหญิงชราผู้หนึ่งก็ยกมือขึ้นร้องไห้ เธอสั่นศีรษะแล้วพูดเสียงแหบพร่า เมื่อคืนข้าเห็นพระเดินออกไปข้างนอกทั้งที่ร่างท่านนั่งอยู่ในกุฏิ คำพูดนั้นทำให้คนทั้งศาลาตะลึง เป็นไปไม่ได้หรือหญิงชราต้าฝาด แต่เธอยืนยันหนักแน่น ดวงวิญญาณของพระเดินไปหาช้างที่คอก แล้วช้างก็น้ำตาไหลออกมา เสียงฮือฮาดังขึ้นทันที เด็กหนุ่มคนหนึ่งเสริมว่าเขาเองก็ได้ยินเสียงร้องแผ่วเบาจากคอกช้างในคืนนั้น เสียงที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน ทั้งเศร้าทั้งเจ็บปวด และนั่นอาจเป็นคืนเดียวกับที่พระเอ่ยคำว่าถึงเวลาแล้ว ยิ่งเล่ายิ่งทำให้คนทั้งหมู่บ้านรู้สึกหนาวเย็น ความสัมพันธ์ระหว่างพระกับช้างดูเหมือนจะไม่ใช่เพียงแค่การอยู่ร่วมกัน แต่เหมือนมีบางสิ่งลึกลับพันธนาการทั้งสองไว้ บางสิ่งที่แม้กระทั่งความตายก็ยังไม่อาจพรากออกจากกันได้ หลังจากงานศพเริ่มขึ้น ความเงียบปกคลุมหมู่บ้าน แต่ในใจชาวบ้านกลับเต็มไปด้วยคำถาม เกี่ยวกับความผูกพันลึกลับระหว่างพระกับช้าง ชายชราผู้หนึ่งก้าวออกมาจากฝูงชน เขาเป็นคนเฝ้าวัดมานานกว่า30 ปี รู้เรื่องราวเก่าแก่ที่ไม่ค่อยมีใครเคยได้ยิน เขาไอเบาๆก่อนเล่าเสียงสั่น หลายสิบปีก่อนพระรูปนี้ยังเป็นพระหนุ่ม ตอนนั้นมีการล่าช้างในป่า ช้างหลายเชือกถูกฆ่าเพื่อเอางา ในบรรดาซากศพนั้นมีลูกช้างน้อยตัวหนึ่งรอดมาได้ มันร้องให้เสียงดังเสียงสะท้อนก้องไปทั่วป่า พระหนุ่มผู้นั้นบังเอิญผ่านไป เมื่อเห็นภาพหัวใจท่านสั่นสะเทือน ท่านจึงตัดสินใจอุ้มชีวิตนั้นกลับมาที่วัด ลูกช้างเติบโตท่ามกลางเสียงสวดมนต์ ท่ามกลางกลิ่นธูปและแสงเทียน มันไม่ใช่เพียงช้างธรรมดาอีกต่อไป มันซึมซับความสงบของพระ และความเมตตาก็เชื่อมโยงทั้งสองเข้าหากัน คนทั้งหมู่บ้านจึงเห็นภาพคุ้นตา พระออกบิณฑบาตช้างเดินตาม พระสวดมนต์ช้างยืนฟังเงียบๆข้างกุฏิ แต่ชายชราพูดต่อด้วยเสียงหนักแน่น ทว่ามีบางอย่างที่พระไม่เคยเล่าให้ใครฟัง คืนหนึ่งเขาได้ยินพระหนุ่มสวดมนต์ด้วยถ้อยคำประหลาด เป็นบทสวดที่ไม่เหมือนใครในวัดนี้ เสียงทุ้มต่ำแฝงความหมายลึกลับ จากนั้นพระก็หันไปพูดกับลูกช้างราวกับมันเข้าใจ เมื่อถึงเวลาเราจะจากไปด้วยกัน คำพูดนั้นยังคงติดหูชายชราจนถึงวันนี้ และเมื่อเหตุการณ์การสิ้นลมพร้อมกันเกิดขึ้นจริง ทุกคนจึงเริ่มเข้าใจว่า นี่อาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หลังจากคำเล่าของชายชราถูกเปิดเผย คนทั้งหมู่บ้านก็ยิ่งสงสัยมากขึ้น พระกับช้างทำไมต้องจากไปพร้อมกัน หญิงชราที่เป็นศิษย์ใกล้ชิดของพระเล่าเสียงสั่นเครือ หลายปีก่อนข้าเคยถามพระอาจารย์ เหตุใดท่านจึงรักช้างเชือกนี้ราวกับญาติแท้ พระไม่ได้ตอบตรงๆ ท่านเพียงยิ้มอ่อนแล้วพูดประโยคเดียว เขาเคยเป็นผู้มีพระคุณในอดีตของข้า ประโยคนั้นติดอยู่ในใจหญิงชรามานาน แต่ไม่มีใครเข้าใจความหมาย จนกระทั่งวันที่พระและช้างสิ้นลมพร้อมกัน ทุกคนจึงเริ่มเชื่อว่า นี่อาจเป็นผลของคำสัญญาในอดีตชาติ คืนหนึ่งศิษย์รูปเล็กเล่าเรื่องที่เขาเคยได้ยินโดยบังเอิญ พระอาจารย์กำลังภาวนาในกุฏิ เสียงท่านแผ่วเบาแต่ชัดเจนพอให้เด็กน้อยได้ยิน นี่บุญคุณข้ายังไม่สิ้น เมื่อลมหายใจสุดท้ายมาถึงเราจะเดินทางไปพร้อมกัน เด็กน้อยเล่าด้วยน้ำเสียงหวาดหวั่น ทั้งศาลาวัดเงียบสนิทไม่มีใครกล้าพูดต่อ ความหมายของคำสัญญานั้นชัดเจน พระกับช้างนี้ได้ผูกพันกันเพียงในชาตินี้ แต่มีบางสิ่งที่สืบต่อมาจากชาติก่อน และเมื่อหนี้บุญคุณยังคงค้างคา การจากไปพร้อมกันจึงอาจเป็นการปลดปล่อย แต่คำถามใหญ่ยังคงค้างคาในใจชาวบ้านทุกคน พระกับช้างมีอดีตชาติร่วมกันเช่นไร คืนนั้นหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านแทบไม่หลับ บางคนยังคงนั่งล้อมกองไฟ พูดคุยถึงคำสัญญาลึกลับที่เพิ่งถูกเปิดเผย ทุกถ้อยคำเต็มไปด้วยคำถาม เต็มไปด้วยความสงสัย ในที่สุดหญิงชราผู้เคร่งครัดในศาสนาคนหนึ่งเอ่ยขึ้น เมื่อหลายสิบปีก่อนพระอาจารย์เคยเล่าเรื่องหนึ่งให้ข้าฟัง แต่ท่านกำชับนักหนาว่าห้ามเล่าให้ใครฟังเด็ดขาด เธอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนหลับตาและเอ่ยด้วยเสียงสั่น ในอดีตชาติพระอาจารย์เคยเป็นนักรบ ทุกคนอ้าปากค้าง นักรบผู้แบกดาบออกรบเพื่อปกป้องแผ่นดิน และในสนามรบมีช้างศึกคู่กาย ช้างเชือกนั้นไม่ใช่ใครอื่น คือดวงวิญญาณเดียวกับช้างเชือกใหญ่ที่หมู่บ้านเลี้ยงไว้ในชาตินี้ เสียงฮือฮาดังก้องไปทั่ว บางคนถึงกับยกมือไหว้ทั้งน้ำตา หญิงชรากลั้นสะอื้นก่อนพูดต่อ ครั้งสุดท้ายที่นักรบผู้นั้นล้มกลางสนามรบ ช้างคู่ใจไม่ยอมหนี มันยืนคุ้มกันจนลมหายใจสุดท้าย เธอหยุดเล่าน้ำตาไหลพราก ชาวบ้านทุกคนเงียบกริบ แล้วเธอพูดประโยคที่ทำให้ทุกคนสะท้านไปทั้งตัว พระอาจารย์เคยกระซิบกับข้าว่า ในชาตินี้ท่านต้องตอบแทนหนี้บุญคุณนั้น ความหมายชัดเจนยิ่งกว่าที่ใครคาดคิด ชาติก่อนช้างตายแทนพระ ชาตินี้พระจึงจากไปพร้อมช้าง ไม่ใช่บังเอิญ แต่คือพันธะจากอดีตชาติ และนี่อาจเป็นสาเหตุแท้จริง ที่ทั้งสองสิ้นลมพร้อมกัน คืนก่อนวันที่ทุกอย่างจะเกิดขึ้น ลูกศิษย์เล็กๆที่คอยปัดกวาดศาลา บังเอิญได้ยินเสียงพระอาจารย์พูดกับช้าง เขาเล่าเสียงสั่น ข้าได้ยินชัดเจน พระอาจารย์เอามือแตะงวงช้างแล้วเอ่ยว่า ถึงเวลาแล้ว พวกเราจะไม่แยกจากกันอีก คำพูดนั้นเหมือนคำประกาศ เหมือนการผูกสัญญาสุดท้าย เด็กน้อยเล่าว่าช้างยืนนิ่งน้ำตาเอ่อคลอ มันโอบงวงกอดพระอาจารย์อย่างช้าๆ และทั้งสองก็นิ่งเงียบอยู่นานราวกับสื่อสารกันด้วยใจ เช้าวันรุ่งขึ้น พระอาจารย์นั่งหลับตาในกุฏิ ลมหายใจค่อยๆเบาลง ในเวลาเดียวกันที่คอกช้าง มันทรุดตัวลงกับพื้น ดวงตาค่อยๆปิดลง ทั้งสองสิ้นลมในนาทีเดียวกัน เสียงร่ำไห้ของชาวบ้านดังระงม ไม่มีใครเคยเห็นเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน แต่ความเจ็บปวดยังไม่จบเพียงเท่านั้น ชายชราผู้เฝ้าวัดเอ่ยขึ้นด้วยเสียงหนัก นี่คือคำสัญญาที่สืบต่อมาจากอดีตชาติ ชาติก่อนช้างสละชีวิตเพื่อพระ ชาตินี้พระสละลมหายใจเพื่อเดินทางไปกับช้าง คำพูดนั้นทำให้ทุกคนตกตะลึง ราวกับปริศนาที่ซ่อนมานานถูกเปิดเผย แต่สิ่งที่ยังไม่มีใครรู้ คือพระอาจารย์ได้ฝากคำทิ้งท้ายไว้กับศิษย์ใกล้ชิด คำพูดสุดท้าย ที่จะทำให้คนทั้งหมู่บ้านขนลุกยิ่งกว่าเดิม หลังพิธีศพผ่านไป หมู่บ้านยังเต็มไปด้วยเสียงร่ำไห้ แต่ในศาลาวัดลูกศิษย์ใกล้ชิดของพระ ยังคงเก็บงำความลับบางอย่างไว้ เขานั่งนิ่งน้ำตาไหลเงียบๆจนชาวบ้านเริ่มเร่งรัดถาม พระอาจารย์ได้ฝากอะไรไว้กับเจ้า บอกเถิดพวกเราต้องการรู้ เด็กหนุ่มสูดลมหายใจลึก ก่อนเอ่ยประโยคที่ทำให้ทุกคนสถาน พระอาจารย์บอกว่า เมื่อช้างปิดตาข้าจะปิดใจ ทันใดนั้นศาลาทั้งศาลาเงียบกริบ ไม่มีใครกล้าหายใจแรง คำพูดนั้นเหมือนเสียงสะกิดวิญญาณ เขาพูดต่อน้ำเสียงสั่นเครือ พระอาจารย์ยังบอกอีกว่า เราสองดวงวิญญาณจะเดินไปในเส้นทางเดียวกัน ไม่ใช่เพราะโชคชะตาแต่เพราะสัญญา ทุกคนขนลุกซู่ บางคนถึงกับทรุดลงคุกเข่า หญิงชราผู้หนึ่งสะอื้นพลางเอ่ยว่า นี่ไม่ใช่การตายธรรมดาแต่คือการกลับไปพร้อมกัน คำพูดสุดท้ายนั้นถูกเล่าขานไปทั่วหมู่บ้าน จากกระซิบกลายเป็นตำนาน จากตำนานกลายเป็นความศรัทธา แต่สิ่งที่ยังไม่มีใครเข้าใจคือ สัญญานั้นแท้จริงแล้วผูกพันด้วยอะไร เป็นเพียงหนี้บุญคุณ หรือเป็นสายใยลึกลับที่ลึกกว่านั้น หลังจากคำทิ้งท้ายถูกเปิดเผย หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านก็เริ่มหวาดหวั่น เพราะมันไม่ใช่เพียงการตาย แต่มันคือการตายที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า ชายชราผู้เฝ้าวัดเงยหน้าขึ้น สายตาเต็มไปด้วยความหม่นลึก เขาเล่าเสียงสั่น หลายสิบปีก่อนพระอาจารย์เคยเผยเรื่องหนึ่งกับข้า ในอดีตชาตินักรบผู้นั้นมิได้เพียงมีช้างเป็นคู่ศึก แต่ทั้งสองเคยทำสัญญาร่วมกันในยามใกล้ตาย เสียงรอบศาลาเงียบกริบ ทุกคนเฝ้ารอฟังต่อ นักรบเอามือแตะหัวช้างแล้วเอ่ยว่า หากข้ารอดเจ้าจะตามมาปกป้องอีกครั้ง หากเจ้าสิ้นข้าจะไม่ปล่อยให้ดวงวิญญาณของเจ้าลอยเดียวดาย ช้างก็ดูเหมือนจะเข้าใจมันยกงวงแตะที่อกนักรบ และทั้งสองก็ล้มลงในสนามรบเดียวกัน ชายชราหยุดหายใจแผ่วๆ ก่อนพูดต่อด้วยเสียงต่ำ พระอาจารย์บอกข้าว่าสัญญานั้นไม่ได้จบที่สนามรบ เมื่อทั้งคู่กลับมาเกิดใหม่ พันธะนั้นยังตามติด ชาวบ้านนั่งฟังด้วยใบหน้าซีดเผือด บางคนมือเย็นเฉียบเหมือนเลือดไหลออกจากกาย เด็กหนุ่มศิษย์ใกล้ชิดเสริมว่า พระอาจารย์เคยกำชับหนี้บุญคุณและสัญญาเก่าจะไม่มีวันสูญหาย มันจะติดตามจนกว่าจะชดใช้เสร็จสิ้น คำพูดนั้นทำให้ทุกคนขนลุก เหมือนสายใยที่มองไม่เห็น พันธนาการทั้งพระและช้างไว้จนวาระสุดท้าย และนั่นอาจเป็นเหตุผล ว่าทำไมถึงสิ้นลมในเวลาเดียวกัน หลังจากพระและช้างสิ้นลม หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านโศกเศร้า แต่เพียงไม่กี่คืนถัดมา ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครลืม คืนแรก ชาวบ้านบางคนได้ยินเสียงกลองเพลดังขึ้นเองกลางวัด ทั้งที่ไม่มีใครแตะต้อง บางคนเห็นเงาร่างพระเดินช้าๆเคียงข้างช้าง ตรงลานกว้างหน้าศาลา ก่อนจะหายวับไปในความมืด ข่าวเล่าลือแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ยิ่งเล่ายิ่งทำให้ผู้คนหลั่งน้ำตา เพราะภาพนั้นไม่ได้ชวนหวาดกลัว แต่เต็มไปด้วยความสงบ หญิงชราคนหนึ่งยืนยันเสียงสั่น ข้าเห็นพระยิ้มอ่อนมือแตะงวงช้าง แล้วทั้งคู่ก็หายไปพร้อมแสงสว่างจางๆ เด็กน้อยอีกคนก็เล่าเช่นกัน ว่าเขาฝันเห็นพระกับช้างเดินบนเส้นทางยาวไกล ทางที่ทอดไปในความเงียบงัน และที่ปลายทางนั้นมีแสงสว่างรออยู่ ชาวบ้านบางคนถึงกับเชื่อว่า พระและช้างไม่ได้แค่ตายไป แต่ทั้งสองเดินทางต่อไปด้วยกัน คืนถัดมายิ่งมีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น คอกช้างที่ว่างเปล่า กลับได้ยินเสียงก้าวเท้าหนักๆราวกับช้างยังเดินอยู่ ศาลาวัดที่เงียบงัน กลับได้กลิ่นหอมของดอกบัวลอยวน ทั้งหมดนี้ทำให้หมู่บ้านทั้งน้ำตา ไม่ใช่เพราะหวาดกลัว แต่เพราะเชื่อว่าพระและช้าง ยังคงอยู่ด้วยกันแม้หลังความตาย หลังเหตุการณ์ประหลาดผ่านพ้นไป หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านก็เปลี่ยนไปตลอดกาล ทุกครั้งที่มีการกล่าวถึงพระอาจารย์ จะต้องกล่าวถึงช้างคู่ใจเสมอ ไม่มีใครเอ่ยถึงหนึ่งโดยไม่เอ่ยถึงอีกหนึ่ง ทั้งสองกลายเป็นเรื่องเล่าที่ชาวบ้านถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ทุกเทศกาลชาวบ้านจะพากันนำดอกบัวและกล้วย ไปวางที่ศาลาวัดและคอกช้างเก่า เพื่อระลึกถึงสายใยที่ยิ่งใหญ่เกินคำอธิบาย บางครั้งยามค่ำคืนที่วัดเงียบสงัด ยังมีคนได้ยินเสียงก้าวช้างเดินช้าๆเคียงข้างเสียงสวดมนต์เบาๆราวกับพระและช้างยังอยู่ด้วยกันไม่เคยพราก ตำนานนี้ไม่ได้ทำให้ผู้คนหวาดกลัว แต่กลับทำให้ทุกคนเชื่อมั่นในคำสอนสำคัญ ความกตัญญูไม่สูญหายไปแม้ในความตาย เพราะในอดีตชาติช้างตายแทนพระ ในชาตินี้พระจึงยอมสิ้นลมพร้อมช้าง เป็นหนี้บุญคุณที่ผูกพันข้ามกาลเวลา เป็นสายใยที่แม้ความตายก็ไม่อาจตัดขาด เด็กๆในหมู่บ้านเติบโตมากับเรื่องเล่านี้ เรียนรู้ว่าความรักความซื่อสัตย์และความกตัญญู คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และในทุกครั้งที่มีการเล่าขานเรื่องนี้ น้ำตายังคงเอ่อคลอในดวงตาของผู้ฟัง ไม่ใช่เพราะความเศร้าเพียงอย่างเดียว แต่เพราะซาบซึ้งในสายใยที่แท้จริง สายใยที่สอนให้ทุกคนรู้ว่า ความรักแท้ไม่เคยดับสูญ แม้ในวาระสุดท้ายก็ยังเดินทางไปด้วยกัน และนี่คือเหตุผลที่หมู่บ้านแห่งนี้ ยังคงจดจำวันนั้นได้ไม่เคยลืม วันที่พระกับช้างสิ้นลมพร้อมกัน และกลายเป็นตำนานที่ทำให้หมู่บ้านทั้งน้ำตา